สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนสลับอบขาวค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านน็อกดาวน์ลูกค้าคิดแล้วว่าเขาจะติดตั้งเหล็กดัดยังไง ให้เหมือนประตูรูปกระจกที่เลื่อนสลับไปสลับมานะคะ เขาจึงเลือกเราร้านเพิ่มสินการช่างมาใช้บริการนะคะ ตรงนี้นะคะ ประตูจะเป็นงานเหล็กดัดนะคะ พร้อมมุ้งลวด ถอดล้างทำความสะอาดได้ จะมีหางปลาอยู่ด้านบนนะคะ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลย จะมีมือจับโป่งนอกใน มีหูช้างนอกใน มีกุญแจล็อกให้เป็นกุญแจคอม้าทั้งหมดสามดอก ซ้ายและขวาเหมือนกันนะคะ การใช้งานจะเลื่อนได้เหมือนกระจกเลยนะคะ เราจะเลื่อนไปแบบนี้ กระจกหน้าบ้านจะเลื่อนมาแบบนี้ ลูกค้าสามารถใช้ได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ เลื่อนสลับไปสลับมานะคะ อุปกรณ์ล็อกเหมือนกันนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกัน เลื่อนไปแบบนี้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ จุดประสงค์ของลูกค้า อยากได้แบบเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวาตามรูปกระจก เผื่อว่าในอนาคต เขาอยากจะเดินเข้าฝั่งนั้น เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์มาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อการใช้งานในอนาคตนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัด ประตูกระจกอลูมิเนียม ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่าง ขอจบการรีวิว งานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนสลับ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ